ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาไหว้พระธาตุช่อแฮที่จังหวัดแพร่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูว่า พระธาตุช่อแฮศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนและน่ามาไหว้แค่ไหนนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เกิดปีขาลนะครับผมน้าโต้งแนะนำมาไหว้ที่พระธาตุช่อแฮนะครับผมเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดปีขานนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตามน้าโต้งไปดูนะครับผม
นี่นะครับผมนี่คือพระธาตุช่อแฮนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันนะครับผมว่า พระธาตุช่อแฮศักดิ์สิทธิ์ยังไงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกัน ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดพระธาตุช่อแฮนะครับเพื่อนๆนี่กำลังเวลาประมาณสัก ขณะนี้ก็เวลาประมาณสัก 10:30 นะครับเพื่อนๆน้าโต้งเพิ่งได้เดินทางมาถึงวัดช่อแฮแล้วนะครับ วัดพระธาตุช่อแฮอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับผม เป็นพระธาตุสำหรับคนที่เกิดปีขาลนะครับเพื่อนๆ สวยงาม เดินนี่จนหอบเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับสวยงามมากๆครับ โอ้โห เอาหอบเลย สำหรับท่านที่เกิดปีขานก็แนะนำให้ครับเพื่อนๆมาว่า นี่นะครับสวยงาม ก็ที่นี่ก็คือที่วัดพระธาตุช่อแฮนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ สวยงามมากๆนะครับ ดูครับพระธาตุช่อแฮสีเหลืองอร่ามนะครับเพื่อนๆ
คนที่เขาเคารพพญานาค เขาก็อาจจะ
ทุกๆช่วงของปลายฝนต้นหนาวของทุกๆปี น้าโต้งจะถือโอกาสเดินทางมาไหว้พระ แถวภาคเหนือเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นพระธาตุช่อแฮ พระธาตุแช่แห้ง พระธาตุดอยตุง พระธาตุดอยสุเทพ หรือว่าหลายๆที่ เพราะน้าโต้งเชื่อว่าการไหว้พระธาตุเป็นการเสริมสร้างบารมี ช่วย เหลือเราในด้านหน้าที่การงาน ทำมาค้าขาย ทำอะไรก็เจริญก้าวหน้านะครับเพื่อนๆ น้าโต้งจึงอยากใช้โอกาสนี้ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับผม ถ้ามีโอกาส แวะขึ้นไปไหว้พระธาตุ แต่ละแห่งแต่ละแห่ง หรือพระธาตุประจำวันเกิดของเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อย่างน้าโต้ง จะไหว้พระธาตุ10แห่ง ที่ว่าพอมีชื่อเสียงนะครับผมที่เขาบอกว่า ไหว้พระธาตุ10แห่งเสริมสร้างบารมี เสริมสร้าง บุญสะสม ให้เรา ได้เจอได้พบแต่สิ่งดีๆ ไม่ว่าจะพบนี้หรือพบหน้านะครับเพื่อนๆ ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วัดพระธาตุช่อแฮ เป็น วัด พระอารามหลวง ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดแพร่ ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆ ดูสะอาดร่มรื่นสวยงาม เห็นแล้วชอบอะครับ น้าโต้งก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยว ภาคเหนือ เพื่อนๆที่เกิดปีขาน ถ้ามีโอกาสแวะ มาเที่ยวมาไหว้มาบูชากันได้นะครับเพื่อนๆ เวลามาเที่ยวที่วัด เราก็ไม่จำเป็นจะต้องทำบุญอะไรมากมาย ขอให้เรามีจิตใจที่ดี จะทำบุญ 5 บาท 10 บาท หรือ 100 บาท ก็จะได้ผลบุญที่ดี ตามเจตนาที่เราคิดแต่สิ่งดีๆ ทำแต่สิ่งดีๆ เราก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆกลับมานะครับเพื่อนๆ น้าโต้ง มาทำบุญ ก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมาย
สวยสวยสวย
อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับผม นี่ก็จะเป็นทางลง ซุ้มอยู่ข้างบนนะครับเพื่อนๆนี่คือพระธาตุช่อแฮจังหวัดลำปางนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เกิดปีขานนะครับ ก็ สำหรับ คลิปมาเที่ยวมาไหว้พระธาตุช่อแฮก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว คลิปหน้าน้าโต้งจะพาไปไหว้ที่ วัดไหนต่อก็เดี๋ยว ตามน้าโต้งไปนะครับคลิปนี้ก็อาจจะมีหลายวัดอยู่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ สิ่งคู่นะครับเพื่อนๆ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ โชกุนก็ นี่นะครับผมโชกุนก็มานี่นะครับเพื่อนๆมาไหว้พระเหรอหนูน้อย หนูน้อยโชกุนมาไหว้พระเหรอ ขึ้นไปไหว้พระข้างบนลูกไป ฮะ หนูน้อยโชกุนมาไหว้พระเหรอ โช ไม่เอานะฮะ ไม่เอา เยี่ยตรงนี้อึ๊บ